ออกรางวัลที่สองครั้งที่สี่เลขที่ออก เจ็ดหกสามสามห้าสองเจ็ดหกสามสามห้าสอง ออกรางวัลที่สองครั้งที่ห้าครั้งสุดท้ายเลขที่ออก หนึ่งหกห้าศูนย์ห้าห้าหนึ่งหกห้าศูนย์ห้าห้า รางวัลที่สองออกไปครบแล้วห้ารางวัลค่ะ สำหรับลูกบอลสีแทนตำแหน่งรางวัลสีสุดท้ายนะคะก็คือสีเขียวค่ะแทนตำแหน่งรางวัลที่สี่ค่ะจะออกรางวัลที่สี่ด้วยอุปกรณ์วงล้อติดต่อกันไปห้าสิบรางวัลเงินรางวัลรางวัลละ สี่หมื่น บาทค่ะ
ให้เกียรติมาร่วมหมุนวงล้อในวันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ จี เอส พี Smart Girl จากธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่สี่ ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก สองหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่ง สองหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่ง ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สอง แปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์สาม แปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์สาม ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สาม สองเจ็ดเก้าสามหนึ่งสี่ สองเจ็ดเก้าสามหนึ่งสี่ ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่ หกเจ็ดสามเก้าเจ็ดสี่ หกเจ็ดสามเก้าเจ็ดสี่ ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ห้า สามสองเจ็ดเก้าสี่สาม สามสองเจ็ดเก้าสี่สาม ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่หก สามหกหนึ่งห้าศูนย์แปด สามหกหนึ่งห้าศูนย์แปด ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่เจ็ด ศูนย์หนึ่งห้าสี่เจ็ดสี่ ศูนย์หนึ่งห้าสี่เจ็ดสี่ ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่แปด ศูนย์เก้าแปดเก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าแปดเก้าศูนย์เจ็ด ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่เก้า หกสองสองสามหนึ่งสามหกสองสองสามหนึ่งสาม ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบ ห้าสองห้าเก้าสองหกห้าสองห้าเก้าสองหก ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบเอ็ด สี่เก้าหนึ่งเก้าเก้าหกสี่เก้าหนึ่งเก้าเก้าหก ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบสอง สองห้าหนึ่งสองศูนย์สามสองห้าหนึ่งสองศูนย์สาม ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบสาม สี่สองสามสี่เจ็ดแปดสี่สองสามสี่เจ็ดแปด ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบสี่ ศูนย์หนึ่งสามห้าห้าสี่ศูนย์หนึ่งสามห้าห้าสี่ ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบห้า แปดศูนย์หนึ่งสามหกสี่แปดศูนย์หนึ่งสามหกสี่